นายเล่นบ่อยไหม
ใส่ไม่ทันจริงๆว่ะ
นายนายนายเล่นบ่อยไหม มาเล่นต่อมั้ย skip skip มา
ก็ก็บ่อยนะ
นายเล่นบ่อยไหม ไปต่อ มาชมมาต่อต่อกันเลย phasmophobia ต่อ เล่นกันในบ้าเลือดแล้วมั้ง ฮ่า <laughs> เล่นกันในบ้าคลั่งเลย
We've arrived. Check the equipment and get set up before investigating. And remember to check the whiteboard for help.
บ้าเลือดเลย
Go and take a closer look. Maybe using it will help your investigation.
ต่อท่านผู้ชมบ้านหลังนี้แหละชมดุอยู่ต่อกันต่อกันมาเร็ว ทีมจัดสักทีผีอะไรสากลัวไหมมาสัตว์ผีเหี้ยเรามาสัตว์เจอกูทีที่เดี๋ยววิ่งใส่เลยเดี๋ยวตามนี้ออกมามา มามึงผีบ้ามา เจอกูทีนี่มา ไงเพื่อน ไงหา circuit breaker เจอไหม สวิตช์ไฟอ่ะ พัด ไฟอยู่ไหน
น่าจะอยู่ข้างบน
น่าจะใช่อ่ะ
ห้องใต้หลังคา
น่าใช่อ่ะ
เสียงโยนของ ที่ไหน
เราไปเอาของมาเพิ่ม
ข้างบนเลย
ได้ได้ได้ไปเอาของเพิ่ม
ได้ยินเสียง
ไม่เปิดทีโอเค อ่ะอ๋อ
ไหนวะ
ไปเอาของคุณผู้ชม ในในมองมันนี่
โยนของไหนวะนะ หรือว่าข้างบนหรือใต้หลังคา
ต่อท่านผู้ชมต่อต่อ ต่อกันไปของต่อ
Are you here? Where are you?
เสียวเลย
อุณหภูมิเท่าไหร่
ระวังนะเสียวเสียวในรอบนี้นะระวัง เอากล้องไปตั้งให้เพื่อนเอากล้องไปตั้งให้เพื่อนก่อน ให้เพื่อนเพื่อนเอากล้องมาวางให้แล้วโอเค เจอจุดสปอนผียังอะเพื่อนนาย
Where are you? Are you here? Give me a sign. Are you
Here? Can you give me a sign?
หรือว่าด้านล่างวะ เสียงมันขึ้นมาถึงข้างบนเลยนะ
เดี๋ยว
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวห้องนี้ข้างบน ข้างห้องข้างบันไดไม่ตอบ spirit box
อ๋อโอเค
Where are you? Where are you?
อ๋อได้ยินเสียงแล้ว
บอกอยู่ข้างเลยอะ
ว่าละว่าแล้วทำไมเหมือนได้ยินเสียงโยนของ
เหี้ย ไอ้เหี้ย
มันเปิดไฟเองด้วยเหรอ Jesus
ไอ้เหี้ยมันดุจังอ่ะ
โคตรน่ากลัวเลย
ระวังผีดุระวังผีดุ
สมุดอะสมุด
โคตรผีดุระวัง
ใช่เลยนะแปดองศาสี่องศา ไม่ไม่มีฟรีเหรอ ไม่มีฟรี
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ เอากางเขนมันไม่ยอมปราบมันดุนะ
ของเล่นคืออะไรอะ
จับที ผีอะไรวะ
มีใครเจอของเล่นยัง
ยังเลย เอา motion sensor ไว้ในห้องหน่อยดิ
เออเอา motion sensor ไป
ไปเอาเอา smudge stick ให้เอา motion sensor
เดี๋ยวเรากางเขนไม่วางได้เดี๋ยว ปลอดภัยมีการเขนใช่ไหมเพื่อน อี เอ็ม เอฟ เร็วเท่าไหร่อะ
ร้อนร้อนเฮีย
ไม่ไม่ไม่อีเวนต์อีเวนต์
คือ
อะไรนะอะไรนะ
อีเวนต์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 
มันยังไม่ฮันที่
เว้นเหรอ
มันยังไม่ มันแค่ ghost event ใช่ไหม
ประตูยังไม่ล็อกเลย
อ๋อโอเค
เฮ้ยตกใจจริงๆแล้วน่ะ
ถ่ายทันมาก โอ้โหถ่ายไม่เป็นรูปเลยไม่ได้รูปผี
ถ่ายกันไม่ทันเลยทุกคน
ไอ้เหี้ยมันชอบมา ตอนอยู่ใกล้ๆหน่อย
หรือหรืออาจจะเป็นเดวเจนอีกสักรอบก็ได้นะ
quest จะเสร็จหมดแล้วถ่ายรูปผีอ่ะ
ถ้าเป็นเดวเจนก็จูง่าย
แต่เราไม่มีหลักฐานเลย
ฮัลโหล ghost come out
ไม่มี freezing
ปิดไฟในห้องให้หน่อยดิปิดไฟในห้องหน่อยดิใครเปิดไฟผีมันชอบเปิดไฟ
ผีชอบเปิดไฟไม่ใช่แม่แน่ๆแม่เกลียดไฟ
ใครก็ได้ไปปิดไฟให้หน่อยครับ
Ghost come on ghost fuck ghost fuck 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 ghost fuck fuck โอ้ย ghost fuck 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 hey fuck you fuck ghost fuck
ผมไม่มีเลยว่ะไม่มีทั้งไม่มีทั้งดอทไม่มีทั้งไอ้นี่เลย ออฟเลย ไปดูลายนิ้วมือก่อน
ตอบแล้วงงเลย ก็ไม่ว่างมันนี่ แต่ต้องกล้าอย่างนี้ครับ กลัวมันผีอ่ะโอเคนั่นแหละผีเราไม่ผมทำใจนะ ขึ้นไปวางอยู่ไปกลัวมันตัวนี้ดุอยู่มันดุอยู่ก็ผีอะไรเนี่ยดุ ดุมากๆ เฮ้ ghost fuck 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 fuck
Can you do something? Can you give me a sign?
Give me a sign. Where are you? Where are you?
เฮ้ย dot ปะ
ดอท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 
มันเห็น dot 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 ไอ้เหี้ยมันเดินมาถึงนี่เลยเหรอวะอ๋อ
เขียนปะ หนังหนังสือเขียนไหมเขียนไหม
ไม่เขียนไม่เขียน
อ๋อนึกว่าเขียนเอ้ยเขียนจะเป็น Deogen แบบอาตานู้นนะ
แต่มันน่าจะวิ่งไวอ่ะขนาดไอ้
Wraith Phantom
ghost event ไม่ยังวิ่งไวชิบหายเลย
Yokai Wraith Phantom Yokai ผีอะไรวะ
หรือว่าของเล่นอยู่ห้องใต้หลังคาวะ
ไปดูดิ
ไปด้วยกันนะ ไปดู ลองลองเอาเกลือไปหยอดดูแล้วดูว่ามีรอยเท้าไหม
ไปแบบเราแบบเราแบบเรา แบบเรานี่ปะตามมา
เดี๋ยวผมไปดูของเล่นด้วย
ตามมาเออมาผมมาไปเอาเกลือไปหยอดที่หน้าห้องเลยไป จัดที ผีเหี้ยนี่ไปกลัว เฮ้ยผีเหี้ยออกมา
จะได้ตัดช้อยเรื่องวินเวียได้
ผีเหี้ยออกมาออกมา กูไม่กลัวมึงแล้วมา เอามามา เฮ้ย ghost fuck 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 ghost fuck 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 ghost
ข้างบนไม่ใช่ชื่อเหรอ
เฮ้ยมี summon circle ด้วยว่ะ
ชั้นชั้นบน
ถ่ายไว้ก่อน ถ่ายไว้ก่อนครับ เดี๋ยวไฟเช็คมาจุดไฟเช็คมาจุด
หรือจะลอง test Deogen ไหมเอาสมาร์ท
เออไปเอาไฟเช็คไปเอาไฟเช็คมาจุดเลยไป
ให้เราแบ่งเปลี่ยนข้างบนมาละแล้วก็ถ่ายรูปแล้ววิ่งลง
ใช่ใช่ก็นั่นแหละแล้วก็เอา smudge ด้วยนะ เผื่อเผื่อมันไม่ใช่ Deogen จะได้หนีได้
เจ๊เอาไฟม่วงปะ
แบบหนีหนีหนีไปตรงหนีไปตรงอ่าโซฟานี้แหละ
มี
ทิ้งกล้องไว้นะ
เดี๋ยวไฟเช็คมายังอะนาย
เอามาแล้ว
โอเคโอเคระวังนะเอากางเขนมาด้วยเอากางเขนมาด้วยก็ดี
มาขึ้นไปข้างบน ใครมันวางเล่นนะ มันมืดจัง เฮ้ยเหยียบเกลือแล้วเช็คมานั่นน่ะอ๋อมีรอยเท้าไม่ใช่เลย
จุดเลยจุดเลย summon circle อะเอาเลย
ตัดเลททิ้ง
จัดเลยจัดมันนี่
กล้องกล้องเหลือปะกล้องเหลือปะ
ไปหยิบไฟฉายแป๊บ
จัดเลย เอ๋พนักงานไม่ไม่บวก
กล้องเหลือไหมจะได้อ่าถ่ายรูปผีไป
เรือเรือเรือสามอันข้างล่างเลย
เมาเลยเมาเลยเมาก่อนเมาก่อนก่อนจุดเมาก่อน ระวังระวัง
เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนใช้ summon แล้วรีบอ่าถ่ายรูปแล้วรีบหนีไปตรงโซฟาด้านล่าง
เอ้ยก่อนก่อนที่จุดซัมเอ้ยก่อนที่จุด summon circle อะลงมาด้านล่างก่อนเมากล้องก่อน
เอาแล้วก็
โอเคโอเคครับโอเคครับ
เฮ้ยหัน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  มากล้องเอ้ยมามาตรงนี้มาตรงนี้ เช็คเช็ค Deogen แล้วถ่ายรูปผีด้วยมา บนตรงเนี้ยบนตรงเนี้ย เฮ้ยเร็ว เดี๋ยวเฮ้ย Deogen เหรอ Deogen เนี่ยมันวิ่งไปหาทันทีเลยอะ
เอ้าโดนได้ไงอ่ะ
วิ่งไปหาอะไรนะ
ก็มัน
เอ้า
หน้ามันวิ่งไปหาเพื่อน Deogen Deogen
เอ้านึกวิ่งมาคนเดียว
ใช่เลยใช่เลย Deogen
ไปไม่ได้เลย ผีเลย ทำไม
บอกบอกเลยบอกเลยว่าที Deogen ยังมีคนแอบอยู่ เดี๋ยวใช้ summon แล้วถ่ายรูป
เราควรจะได้รูปผีนะเว้ยไปไปเอารูปผีกัน
ไปไปไปใช้ summon เอาดิ
ใครจะถ่ายอ่ะ
มันมัน Deogen มันจูไอ้ตรงโซฟาได้ไม่ต้องกลัว
เดี๋ยวไปเอาไฟฉายแบบ
มันวิ่งช้าด้วยนะ
อ้าวคาที่
เอากล้องเวลาใครที่แบบถ่ายรูป
แอบไม่ได้พี่ชม
ไปไหวพอแล้วพอแล้วสองลูกไปไปไปจุดเลย
เดี๋ยวรออีกคน
โหดนะผีแอบยังตายพี่ชมเดียวจิน แอบมันยังฆ่าได้อ่ะ เหี้ยมากผี
เอากล้องมายัง
ดูเพื่อนเล่นก่อนผมเป็นงานเนี่ย ตายหลายรอบแล้ว
มามาเข้ามาเข้า ขึ้นบนขึ้นบนใช้ summon
น่าถ่ายรูปสักรอบผีแล้วก็กลับก่อนน่าใช่เพื่อนมัน โอ้อะไรทั้ง โหลนเกือบตาย สะดุ้งเลยผีมั้ง ดูนะมามาเลยกู ตัวพ่อมึงนี่ มาแล้ว
หันหันหันอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งหัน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  วนวนได้วนได้วนตรงนี้ได้
มามาแล้วมาแล้ว
ถ่ายถ่าย วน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 ช้าช้าวนช้าช้า วนช้าช้านะวนช้าช้าอย่าอย่าหนีอย่าหนีวนวน
อีเดอร์เขาเหมือนกันถ้าหนีมันยิ่งมันยิ่งตามเร็วชมผี
โอเคสวย
อ๋อ
ได้รูปได้รูปแล้วป่ะได้รูปแล้วป่ะ
ได้แล้วได้แล้วกลับเลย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 เดี๋ยว
เดี๋ยวเจนนี่คือต้องหนีอะ
โอเคโอเคโอเค
เจนเดี๋ยวเจนกลับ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 
ดูยากอยู่ไง
ออกมาออกมาโอเค ตอบเดียวเจน
นะ
โอเคตอบเดียวเจนไปเลยเพื่อน
Welcome back. I've got some jobs ready for you.
โอเคโอเคเดียวเจน